และสำหรับเทศกาลแห่งความสุขเราแต่งตัวมาเข้าธีมแบบนี้ก็ต้องไม่พ้นการหาซื้อของขวัญคริสต์มาสของขวัญ้ปีใหม่นะคะ
อื มค่ะ โอ จริงค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ต้องไม่พลาดเลยค่ะหลายคนนะคะเลือกที่จะไปงาน OTOP นี้เลยนะงานมหกรรม OTOP City สองพันยี่สิบสอง นะคะซึ่งเขาได้จัดมาแล้วหลายวันนะจัดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด แล้วก็จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีแล้วก็เหลือเวลาจัดงานก็แค่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีผู้เข้าชมงานถึงกว่า
อืม
แปดหมื่น คนนะคะแล้วก็มียอดจำหน่ายแล้วนะคะถึงกว่า สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทค่ะซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานกว่า สองพัน รายวันนี้เราจะต้องมาพูดคุยกันนะคะกับเจ้าภาพของการจัดงานในครั้งนี้กันค่ะกับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งตอนนี้นะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านปลัดคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะแต่มีทาง
ใช่แล้วค่ะซึ่งเหลือเวลาอีก สอง วันนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าใครมีโอกาสก็อยากจะให้รีบไปงานนี้สักหน่อย
อ่ะเราต้องเตรียมคำถามกันให้พร้อมว่าเป็นอะไรยังไงมานะคะ
เนาะ ใช่ แล้วปีนี้ของขวัญไหนน่าสนใจบ้างนะคะ
ใช
ต้องถามท่านปลัดสักนิดหนึ่ง
่
แล้วก็ไฮไลท์กับกิจกรรม
ท่านปลัดมาไหมคะ
อ่า เดี๋ยวรอสายสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะงี้พูดถึงของขวัญปีใหม่
อ่าค่ะ
พี่โอที่บ้านพี่โอจัดกิจกรรมแบบปีใหม่แลกของขวัญกับเด็กๆที่บ้านไหม
ไม่ค่อยนะคะส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครมาแลกกับเราเราต้องให้เขาอะอย่างลูกเราเราก็ต้องให้เขาใช่ไหม
อ๋อ เออใช่ไหมเออแต่ว่าหลายคนนะคะก็จะต้องจัดเตรียมของขวัญไปให้ผู้ใหญ่อ่าหรือว่าอาจจะให้วัยรุ่นก็ได้แต่อยากได้ของขวัญ
เออ อืม ให้เพื่อนร่วมงานเออ
ใช่แต่อยากได้ของขวัญนะคะที่จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับคนในท้องที่ท้องถิ่น
ค่ะ
นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วงานนี้เนี่ย OTOP นะคะไม่ควรพลาดจริงๆเนี่ยไม่บอกเลยเพราะว่าเขามีกิจกรรมแล้วก็มีของรางวัลต่างๆมากมายนะคะภายในงานนะคะใครที่อยากได้ของไม่เคยเห็นนะบางผลิตภัณฑ์บางชุมชนเนี่ยเขาแบบเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เอามาจัดทำทำแบบเขาเรียกว่าให้มันมีเอกลักษณ์ขึ้นมาแล้วมันสวยมากพี่โอเวลาให้ผู้ใหญ่ก็ดูดีด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะท่านปลัดคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านปลัดอยู่ในสายแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ อยู่แล้วครับอยู่ที่สิงห์บุรีฮะตอนนี้
สวัสดีค่ะท่านสุทธิพงศ์ค่ะ อ๋อค่ะ
โอ้ค่ะท่านคะเห็นทราบว่ามี
มาเปิด มาเปิดเดินวิ่งของจังหวัดสิงห์บุรีฮะที่วัดโพสี
อ๋อ
อำเภออินบุรี
อืม
โอ้คนเดินเยอะแยะเลย
ใช่ไหมคะบรรยากาศคึกคักเนาะท่านคะเดี๋ยวขอถามถึงงาน
ค่ะ
OTOP ที่จัดขึ้นที่เมืองทองธานีนิดนึงนะตั้งแต่วันที่จัดงานมาจนถึงวันนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยครับ ผิดคาดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีมากเลย เพราะว่าหนึ่งก็คนมาเกินแสนคนอ่ะนะฮะ
ค่ะ
อืม
เจ็ดแปดวันที่ผ่านมาเนี่ย แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้ายิ้มแก้มบานนะฮะ
ค่ะ
ก็พี่น้องโอท็อปรายได้ถึงวันเมื่อวานนะฮะทะลุไป สามร้อยเก้าสิบล้านนะฮะ
อืม
อืม
อ่าอ่าก็ทำมาจัดมากี่วันแล้วล่ะแปดวันเหรอ
ค่ะ สิบ
ค่ะ
แปดวันเฉลี่ยวันเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยเก้าสิบวันหนึ่งสี่สิบกว่าล้าน
ค่ะ
อืม
ห้าสิบล้านนะ
ค่ะ
ค่ะแล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะที่มาจัดในงานเนี่ยมาจากชุมชนไหนบ้างคะ มีสินค้าอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างคะ
ก็มาจากทั่วประเทศนะฮะทุกจังหวัดนะฮะคัดเลือกสินค้าโอท็อประดับ สามถึงห้า ดาวนะฮะ
ค่ะ
ที่เรียกว่าคุณภาพพรีเมียมนะฮะ
ค่ะ
เอามาจัดจำหน่ายมีเป็นหมื่นหมื่นอ่าหมื่นเจ้าอะนะฮะเพราะว่าพื้นที่เมืองทองธานีที่เราจัดเนี่ยมันใหญ่มากนะฮะทุกฮอเป็นงาน
ค่ะ
OTOP City นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีของศูนย์ศิลปาชีพมาด้วยแล้วก็มีอของร้านเพื่อนพึ่งพานะฮะอยากให้ไปช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะครับ
อืม
ค่ะ
เพื่อถวายเป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ ท่าน
พระองค์พาของเรานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเงินรายได้ก็ไปช่วยคนประสบสาธารณภัยทั้งหลายนะฮะส่วนรายการเด่นๆที่เป็นของโอท็อปก็มาครบทุกประเภทนะฮะเริ่มที่เรื่องของอาอาหารการกินนะฮะอาหารการกินก็เป็นโอท็อปชวนชิม
ค่ะ
ค่ะ
โอท็อปชวนชิมที่เจ็ดสิบหกจังหวัดเราไม่ต้องเดินสายตระเวนไปนะฮะก็ก็ก็มามาจำหน่ายแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าเรามีเอาใจคุณสุภาพสตรีนะฮะผู้เป็นใหญ่ในบ้าน
<laughs>
นะฮะ
ค่ะ
มีเอามุมของ First Lady นะฮะก็เอาที่เป็นโอท็อปที่ได้รับการยกย่องว่ามีฝีมือในการดีไซน์มีการออกแบบตัดเย็บผิดผ้าชิ้นนะที่ที่เป็นสากลแล้วก็รักษาอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเอามาให้บริการนะครับมีเรื่องของมุมศิลปินโอท็อปใครที่ต้องการของขวัญของฝากนะครับปีนี้เราจัดกระเช้าสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศนะครับเอามาให้บริการราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะฮะ
อื
ใครต้องการเกินจากนั้นก็ช็อปสิ่งของมาใส่ตะกร้าเอาเองได้นะฮะแต่ว่าถ้าถ้าที่เราเตรียมจัดไว้ให้เนี่ยเพื่อป้องกันเรื่องของ
ม ค่ะ
การให้ของขวัญ กับข้าราชการหรือให้กับ คนที่มีตำแหน่งทางการเมือง คนที่ทางปปช.เขาควบคุมเนี่ยนะ เราก็เลยเป็นนโยบายว่าตะกร้าสินค้าของขวัญปีใหม่ของ OTOP เนี่ย เรา มีตั้งแต่หลักร้อยหรือจะหลักสิบนะฮะแต่ไม่เกิน สามพัน บาทนะฮะก็ก็ก็ สินค้างานหัตถกรรม งานผลิตภัณฑ์แพรวาผ้าแพรวาเรื่องของไม้แกะสลักนะดีๆเต็มไปหมดนะฮะยาละไนไม่หมด เดินวันหนึ่งนี่จะไม่ทั่วนะฮะและที่สำคัญก็เหลือแค่สองวันสุดท้ายนะคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะครบ
ค่ะ
ครบกำหนดจัดงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อยากจะเชิญชวนนะฮะให้ไป ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องคนไทยด้วยกันนะฮะที่มาจากทั่วประเทศมาจากทุกจังหวัดนะครับมีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะฮะสินค้า OTOP นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ไฮไลท์ปีนี้ความพิเศษปีนี้กับปีก่อนๆที่จัดงานมาค่ะท่านขาปีนี้อะไรโดดเด่นเรื่องไหนบ้างคะท่าน
ก็ไอ้มันแล้วแต่คนชอบนะฮะแต่ว่าของขวัญปีใหม่เนี่ยก็เด่นมากนะครับแล้วก็
ค่ะ อื ม
งานผ้าเราก็ขึ้นชื่อทองสุโขทัยงานมือก็มาสามสี่ล้านนะครับแล้วก็เรื่องของศิลปิน
ค่ะ
OTOP เครื่องปั้นดินเผาเครื่องเซรามิกนะฮะ อ่าแล้วก็อาหารการกินมันเด่นไปหมดเด่นไปคนละประเภทนะ
อืม ค่ะ
อ่าพลอยจากจันทบุรีจากตราดนะตราดบ้านผมนะพลอยแดงไปหาซื้อได้นะครับ ก็ก็ก็มานะครับ มีหมดอ่ะมันมีทุกประเภทถามว่าอันไหนเด่นก็เด่นหมดนะฮะที่สำคัญก็ ที่คนติดใจกันมากๆนะฮะคือเรื่องของนวดแผนโบราณก็มีมาให้บริการนะมีมุมนวดแผนโบราณมีอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อื้อฮือถือว่า
ก็ก็ เด่นหมดนะ
ไปงานเดียวนี่ครบเลย
ใช่
<laughs> ท่านคะที่ถามนิดนึงค่ะว่านอกจากงานนี้แล้วนะคะทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีของขวัญปีใหม่อะไรให้คนไทยอีกบ้างไหมคะ
ยัง อ่ะ อ๋อมีแน่นอนครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับอันนี้เรื่องสำคัญนะฮะ ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับได้ทำคอมมิชเมนต์หรือทำสัญญากับ พวกเราเองด้วยแล้วก็กับ ยู เอ็น ด้วยนะครับว่าเราจะเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดีแล้วก็ตั้งใจในการที่จะทำงานโดยมีเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน สิบเจ็ด ข้อของ เอส ดี จี ทั้งหมดเนี่ยนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนเนี่ย เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก คำมั่นสัญญานะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยนะเราก็เราก็เราก็ให้คำมั่นกันว่า จะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดของ พี่น้องคนไทยส่วนในแง่ของการ ให้บริการนะครับที่ สำคัญยิ่งนะว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยก็คือว่าทางกรมการปกครองเราเรื่องของทะเบียนและบัตรนะเราก็ได้รับความกรุณาจาก กองทุน กระทรวงดีอีนะกองกองทุนดีอีนะฮะ ภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลเนี่ยนะครับให้เราจัดทำของขวัญปีใหม่ ที่ผมว่าถูกใจชั่ว ชั่วนิดนิรันดร์ก็คือเรื่องของอการ ให้บัตรประชาชนประจำตัวประชาชนนะครับอยู่ในมือถือนะครับแล้วก็การย้ายทะเบียนบ้านเนี่ยใช้ระบบมือถือได้เลยเป็น
อื ม
เราเรียกกันง่ายๆก็ระบบดิจิทัล
ค่ะ
ไอ ดี สำหรับบัตรนะครับแล้วก็ เรื่องของระบบทะเบียนบ้านเราก็ สามารถใช้มือถือได้อันนี้ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะมีเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ออยู่ระหว่างการพัฒนาระบบแล้วก็เรามั่น เราประกาศว่าจะให้ใช้ภายในเดือนมกรานะฮะประมาณสักกลางเดือน ส่วนในแง่ของ ท่านที่ต้องการจะ ติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟฟ้านะครับก็มี ช่วงนี้ก็มีลดราคาอย่างการประปานครหลวงที่ก็ดูแลกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการนนทบุรีสามจังหวัดเนี่ยลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับค่า
อืม
ค่ะ
ติดตั้งมิเตอร์ก็ลดเป็นพันบาทนะฮะ
อืม
ค่ะ
ส่วนของการประปาภูมิภาคก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ของการประปาเนี่ยเขาค่าธรรมเนียมถูกนะครับก็ลดไปประมาณ
ค่ะ
ห้าหกพัน นะครับ ช่วงของปีใหม่ โรงรับจำนำของเทศบาลนะครับ ของ เราก็ลดดอกเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยลดดอกเหลือสลึงเดียวฮะ
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีนะฮะ
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ อ่าลดให้สองเดือนนะ
ค่ะ
ข้ามไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ค่ะ
เรื่องของ ที่ดินเราก็นำระบบดิจิทัลมาให้บริการนะครับ แลนด์ยูสเราผังเมืองหรือแม้แต่เรื่องของการบริการ เรื่องของ ที่เรื่องเราต้องการตรวจผังเมืองตรวจอะไรเนี่ยนะกรมโยธาธิการและผังเมืองก็จัด ใส่ไว้ในแอปพลิเคชันให้ใช้บริการฟรีนะหรือใครต้องการแบบบ้านแบบอะไรเนี่ยนะมี
ค่ะ ค่ะ
ถามถามช่างเอาได้นะครับมี ของกรมโยธาธิการมีให้เลือกเป็นหมื่นๆแบบนะครับ ส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือองค์การบริหารจัดการน้ำเสียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรา เราช่วยในเรื่องของการ เขาจัดทำสนามกีฬาสนามเด็กเล่นออกกำลังกาย ไว้ในที่ บริ ระบบบำบัดน้ำเสียที่มีอยู่ทั่วประเทศนะฮะเป็นสิบ
ค่ะ
ค่ะ
สิบแห่งยี่สิบสามสิบแห่งอะไรเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ คือว่า
แล้วก็ไฟฟ้านครหลวงช่วยติดตั้งระบบ
ค่ะ
solar lighting ไว้ที่ทุกท่าเรือนะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่าเรือท่าเรือด่วนทั้งหลายอะนะฮะเขา
ค่ะ
ค่ะ
เขาติดตั้งหมดแล้วอื่นๆอีกเยอะครับเยอะ
โอ้โฮท่านค่ะถือว่ามีของ
ครับแต่ว่า
อืม
ขวัญปีใหม่ให้คนไทยเยอะมากเลยนะคะ โอ้โ
ค่ะ
ใช่ใช่เยอะมากแต่ว่าเรื่อง
ฮนะคะ
ค่ะ
ใหญ่คือพวกเราชาวมหาดไทยเนี่ยนะครับเราก็จะเราก็จะตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการในพระบาทสมเด็จเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
อยู่หัวเพื่อทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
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 ให้เต็มสติกำลัง
ท่านคะ แล้วสุดท้ายนี้อะค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงคนไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่ไหมคะ
ครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็งานลื่นเริงงานอะไรก็จัดได้ตามปกตินะครับนะ งานกิจกรรมปีใหม่ทำบุญใส่บาตรนะฮะจะจัดงานเลี้ยงจัดงาน กาชาดงานอะไรก็จัดได้ตามปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ได้ช่วยกันตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็ช่วยกันเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดนะครับ ตั้งแต่ หลายๆวันที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ตลอดจนถึงปีหน้านะครับก็
ค่ะ
ขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันตั้งใจทำความดีเป็นปฏิบัติบูชานะครับเพื่อถวายพระพรแด่
อืม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับให้พระองค์ท่านทรงหายประชวรโดยเร็ววันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดนะครับก็ พวกเรานะครับก็ขอให้รักกันมากๆแล้วก็มีอะไร เป็นเรื่องเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีทุกข์หรือเห็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลนะครับก็ช่วยเมตตาโทรหนึ่งห้าหกเจ็ดนะโทรฟรีทั่วประเทศ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมของมหาดไทยครับ
ขอบพระคุณ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านมาก
ไม่ไม่ไม่ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์อย่างเดียวนะครับเรื่อง
ค่ะ
ๆค่ะ
เรื่องอื่นๆแจ้งได้ครับเห็นลูกหลานติดยาเสพติดติดอะไรก็บอกแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะท่าน
ค่ะ
ก็
คะท่าน
เรากำลังเตรียมโปรแกรม
ขอบพระคุณ
คืนคนดีจำนวน
อ๋อค่ะ ท่านคะ
หนึ่งแสนสองหมื่นคนให้กลับมาเป็นที่ของพวกเรานะครับครับ
ท่านท่านสุทธิพงษ์คะ ท่านคะโอ้ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ตอนนี้เวลาหมดแล้วท่านค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเรียนเชิญมาโฟนอินพูดคุยกันนะคะ
อ้าวเลยครับครับครับ
ขอบพระคุณและสวัสดีปีใหม่ท่านด้วยค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ